วิธีนำรูปภาพมาตัดต่อทำคลิปซ้อนกันแบบนี้ทำยังไงเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในคลิปนี้นะคะเทคนิคนี้ได้มาจากหมังสือเล่มนี้เลยค่ะใครอยากเรียนตัดต่อด้วยตัวเองแบบง่ายๆใส่มังสือเล่มนี้ไปได้เลยนะคะเรียนง่ายเข้าใจง่ายไปดูวิธีการทำกันเลยะคะ่ะให้เรานำพื้นหลังที่เราต้องการเข้ามาได้เลยนะคะเสร็จแล้วให้เราเลื่อนหาคำสั่งภาพซ้อนคะ่ะและไปที่คำว่า,าเพิ่มบอเวอร์เค่ะและให้เราเลือกรูปภาพดังแบบที่เราต้องการเข้ามาได้เลยคะ่ะกดเลือกและกดเพิ่มได้เลยนะคะ เมื่อเราได้รูปหนังแบบแบบนี้แล้วนะเราเลื่อนหาคำสั่งลบ B G ออกค่ะแล้วให้เราไปที่คำว่าลบอัตโนมัติตรงนี้นะคะลบเลยเสร็จแล้วขยายขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะจัดวางในที่ที่เราต้องการแบบนี้แล้ะเราไปที่ก้อนสต t กตรวนี้นะคะแล้วให้เราไปเลือกรอยปละที่เราต้องการได้เลยค่ะเราจะเลือกเป็นรอยปะอันนี้นะปรับขนาดนลคะโคบได้เลยตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วเลือกสีตามที่เราต้องการใดด้วยนะคะแต่เราจะเลือกใส่สีขาวแบบนี้นะแล้วเก็บเครื่องมือค่ะไปที่เครื่องหมายถูกค่ะกดย้อนกลับนะคะแล้วเลื่อนหาคําสั่งค่าความทึบแสงอันนี้นะแล้วลดค่าความทึบแสงลงมาแบบนี้เลยไปที่เครื่องหมายถูกค่ะแล้วทําการคัดลอกคัดลอกมาแบบนี้นะคะ <M> มเมื่อเราคัดลอกมาแบบนี้ให้เราเลื่อนไปที่คําสั่งค่าความทึบแสงอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วปรับค่าความทึบแสงขึ้นให้แบบเข้มแบบนี้นะไปที่เครื่องหมายถูกค่ะเลื่อนนะคะเลื่อนรูปที่เราคัดลอกมามาทับเป็นอีกเลเยอร์หนึ่งค่ะแล้วคลิกไปที่ที่เราคัดลอกมานะแล้วให้เรายอร่อลงค่ะยอ่อลงแบบนี้นะอ่ายอ่อลงแบบนี้เลยหลังจากนั้น้เราไปใส่อฟเฟคเพิ่มเติมตามที่เราชอบได้เลยนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้คลิปวิดีโอแบบนี้เลยถ้าชอบเรื่องการตัดต่อสร้าง,งตัวตนสร้างไรายได้ให้อาสามคลิปให้ติดตามไม่กบเอาไว้นะคะ